<laughs> นี่ครับทอดใหม่ๆทอดมัน เห็นไหมครับอร่อยนะครับโทรสั่งพี่เขาได้นะใครอยากได้ไปขายหรือว่าอยากทานที่ตลาดมาเลยครับอันนี้เป็นปลาเห็ดนะครับปลาเห็ด ยังไม่ได้ร้อยพวงเลยพี่ครับ มีหลายหน้านะครับมีเพราะวันนี้มีมีไอมีอะไรบ้างนะครับมีหน้า
มีลูกชิ้นลูกตาล
มี ลูกชิ้นลูกตาล
สลิมลูกชิ้นลูกตาลข้าวโพดอันนี้รวมมิตรทับทิมกรอบ
สลิมนะครับ ครับครับคุณอ้อนสวัสดีครับ นี่ย่างร้อนๆเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันโทรสวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอนบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเดินดูกับข้าวของกินในตลาดครบวงจรนะครับว่ามีอะไรมาขายบ้างหน้าอะไรหน้าร้านไหนน่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตรงหน้าตลาดครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ หน้าตลาดครบวงจรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเลิกงานกันวันศุกร์ตอนเย็นบ่ายๆนะครับเย็นแล้วตลาดครบวงจร ฝนตกไฟเพิ่งหยุดครับอากาศก็เริ่มดีขึ้นนิดนึง มาหน้าตลาดก็จะเจอน้องแม็กน้องแม็กสวัสดีครับ ไม่ได้มาเจอกันนานเลยครับ ชานมไข่มุกเหมือนเดิมครับยี่สิบ สามสิบนะครับ มีนมสดโกโก้ชานมชาเขียวน้ำแดง มะนาวโคล่านะครับแล้วก็มีนี่ครับ เปิดตั้งแต่สามโมงจนถึง เกือบหนึ่งทุ่มนะครับ ยี่สิบ เป็นแบบปั่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหลอตเตอรี่หมดแล้วน้องไบร์ทลอตเตอรี่สวัสดีครับ หวยแปดสิบบาทนี่ครับ
บอกว่าเหมาด้วยจะหมดแล้วเนี่ย
เหมาด้วยครับแปดสิบบาทโอ้เหลือสวยมากศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แปดสิบบาท มาอุดหนุนพี่เขาได้นะเปิดทุกวันนะครับตอนเย็นๆบ่ายๆนะครับมาได้เลยตรงหน้าตลาดซอยที่หนึ่งครับ ตรงข้ามกับร้านป้ามนข้าวมันไก่ป้ามนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศดีนะครับ
ดีมากเลยค่ะเทวดาเป็นเพื่อนเป็นใจเป็นใจค่ะ
<laughs> มีเทวดาเป็นเพื่อน ก็จะมีบะหมี่นะครับไม่มีหมูแดง
ค่ะข้าวมันไก่กำลังทำเพิ่มเติม
บะหมี่หยก ข้าวมันไก่แล้วก็ผัดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ อันนั้นมีคลุกค่ะ
มีคลุก
กะเพราข้าวผัด
กะเพราข้าวผัด
แล้วก็ข้าวเหนียวหมูค่ะยังขึ้นไม่ครบนะคะมีสี่หน้าเลยค่ะ
นะครับ ข้าวเหนียวหมูนะครับยังขึ้น ครับยังขึ้นไม่ครบนะครับ
ไม่ทัน
ยี่สิบห้าบาทนะครับพิเศษสามห้า สามสิบก็มีนะครับ
ค่ะข้าวเหนียวหมูยี่สิบนะคะ
โอเคมาอุดหนุนป้าได้นะเปิดทุกวันหน้าตลาดเลยครับ มาข้างหลังก็จะเป็นพฤกษาซาบะนะครับนี่ปลาซาบะร้อนๆกำลังย่างเลยนะครับ เห็นไหมครับสวัสดีครับ กำลังย่างร้อนๆเลยพฤกษาซาบะนะครับร้านพี่นกเอี้ยง สวัสดีครับพี่นกเอี้ยง ไม่ได้เจอนานเลยนะครับเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาถ่าย <laughs> นี่ครับทอดใหม่ๆทอดมัน เห็นไหมครับอร่อยนะครับโทรสั่งพี่เขาได้นะใครอยากได้ไปขายหรือว่าอยากทานที่ตลาดมาเลยครับอันนี้เป็นปลาเห็ดนะครับปลาเห็ด ยังไม่ได้ร้อยพวงเลยพี่เขาบอกไม่เป็นไรครับลูกค้าสั่งได้ นี่ครับทอดมันปลากายนะครับ แล้วก็มี ถุงทองนะครับมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับเป็นทอดมันทำเองนะครับมีปีกส่งนะครับนี่ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับอร่อยอร่อย นะครับตลาดนี้อร่อยทุกอย่างครับ ไปเดี๋ยววนไปทางนี้ดีกว่าไปซอยกลางดีกว่าซอยที่สองนะครับซอยที่สองก่อน ร้านพี่เอเว็บแอนหวานยำสวัสดีครับพี่เอ มาแล้วแม่ค้ายำ ยำอร่อยครับ มีเมนูหลายอย่างนะครับ ลูกค้าสั่งได้จะเอาแบบไหนมีน้ำยำด้วยนะครับมีน้ำยำขวดเล็กนะครับขวดใหญ่มี หรือว่ามาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรได้เลยนะครับ ยำแบบสดแบบ วุ้นเส้นมีหมดครับ หน้าตลาดเลยนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นลอตเตอรี่นะครับมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ซอยที่สองครับ มีหมดนะครับอยากได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามมีทุกรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวัสดีครับ ลุงต้นประแดงขนมครกนะครับนี่ร้อนๆเลย
ร้อนๆกำลังแคะค่ะ
เปิดตั้งแต่สามโมงเย็นจนถึงสองทุ่มสามทุ่มไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
ตลาดไม่ปิดไฟก็ไม่กลับครับ
<laughs> มีหลายไส้นะคะ
มีหลายไส้นะครับมีมีไส้อะไรบ้างครับ
จ้ามีผัก มีผักมีข้าวโพดมีเผือกมีกะทิค่ะ
ครับ มาอุดหนุนป้าได้นะครับร้อนๆเลยตอนนี้
ค่ะมา ได้นะคะ
ครับสวัสดีครับคุณป้าอันนี้กล้วยเบรกแตกนะครับ
ใช่ มีกล้วยฉาบค่ะมีหลายอย่างค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีเค็ม มีหวานมีบาร์บีคิวมีชีสมีรสธรรมชาติค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีขนมเปี๊ยะค่ะ มีถั่วฟักไข่ มีถั่วไข่เค็ม อันนี้สามห้าสามอย่างร้อยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเค้กกล้วยหอมนะคะ ทำเองใหม่ๆค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำหอมติดรถยนต์นะคะ
โอเค เปิดทุกวันนะครับคุณป้า
จ้า
มาแล้วเจ้าของยำกบแห่งประเทศไทย
จ้า อร่อยที่สุดเลย
สวัสดีครับป้าแดง
สวัสดีค่ะยำกบ
เนี่ยยำกบแห่งประเทศไทย
อร่อยที่สุดนะน้ำพริกตำเองนะคะ
อร่อยที่สุดในในย่านปทุมธานี
ใน ในย่านปทุมธานีน้ำพริกตำเองค่ะ
น้ำพริกตำเองเพราะว่าไม่มีใครตำให้
ค่ะ ไม่มีใครตำให้ต้องตำเอง
<laughs> นี่ครับกบ วันนี้กบประมาณ หนึ่งพัน ตัวเพราะว่าฝนตกกบออก กบออกออกตอนฝนตกก็เลยวันนี้ได้มา หนึ่งพัน ตัว
ได้หนึ่งพันตัวเลย
ครับป้าแดงก็จะมาขายทุกวันนะครับเป็นกับข้าวไม่ซ้ำแบบครับซ้ำก็คือเนี่ยยับยำกบ
อะไรดีคะ
ยำกบอร่อยนะครับสี่สิบบาทถุงละสี่สิบนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นหอยครับหอยแมงภู่หอยวิเศษครับ กินแล้วอร่อยเลย เดินผ่านก็อร่อยครับ หอยร้านนี้ครับ
ได้อย่างเดียวแต่มืออย่าจิ้ม
อ๋อจับไม่ได้นะเดี๋ยวหอยละลาย <laughs> ตรงข้ามก็เป็นหมูสะเต๊ะนะครับคุณอ้อนสวัสดีครับ นี่ ย่างร้อนๆเลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันโทรสั่งได้นะครับถ้าไม่อร่อย ก็มาซื้อใหม่ครับเอาไม้มาคืนครับถ้าไม่อร่อยไม้มาคืน โอเคครับมีเจ้าเดียวนะครับอร่อยจริงๆครับลูกค้าก็ อุดหนุนทุกวันเยอะนะครับ มาช้าหมด ไม่มาก็หมดครับเพราะไม่ได้กินนะครับ สวัสดีครับน้อง วันนี้น้องมาแทนยายนะครับปลานิลทอดกรอบๆนะครับ ถ้าไม่กรอบเดี๋ยวบอกพ่อค้าใหม่เดี๋ยวพ่อค้าจัดให้ ก็จะมีน้ำพริกด้วยนี่ครับมาอุดหนุนได้นะครับ เดินลงไปข้างล่างครับซอยที่สองวันนี้พาทัวร์ซอยที่สองพอนะครับ ของกินเยอะสวัสดีครับพ่อค้า อันนี้ร้านอ่า เค้ก
ชิ้นละยี่สิบทุกอย่าง
ชิ้นละยี่สิบทุกอย่าง
แล้วก็มีขนมปังชิ้นละสิบบาทครับ
ฝั่งนี้สิบบาทนะครับ นี่ครับสิบบาทสิบบาท ฝั่งนี้สิบบาทครับฝั่งนี้ยี่สิบนะครับแบบอบเองทำเองนะครับ อบเองทำเองเลย อุดหนุนได้เปิดทุกวัน ทำเองขายเอง <laughs> นักเลงพอครับ ตรงข้ามก็จะเป็น สวัสดีครับแม่ค้า โอ้ วันนี้แม่ค้าสดใสนะครับ ทุกอย่างยี่สิบครับ
ค่ะ
มีแกงเปิดนะครับแกงเปิดนะครับแล้วก็
แกงเปิดหน่อไม้จ้า นี่จะเป็นผักกาดดองเหมือนเดิมนะคะ
ครับ อันนี้ผัก
ต้นหอมดองค่ะ
ต้นต้นหอมดองอันนี้
อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนดอง
ผักเสี้ยนดองนะครับน้ำพริกก็มี
อ่านี่แจ่วปลาร้าอันนี้มีกะปิค่ะ
แจ่วปลาร้า กะปิ
อันนี้จะเป็นกุ้งจอม
กุ้งกุ้งจ่อมนะครับ
อ่า
แล้วก็แหนมหมู
ใช่ค่ะ
แหนมหมูแล้วก็อันนี้
ปลาทูปลาร้าค่ะ
ปลาทูปลาร้าแล้วก็มีนี่ครับเส้นละหกสิบบาท
เส้นละหกสิบบาทเลยอันนี้หม่ำเนื้อค่ะ
ครับ หม่ำหม่ำเนื้อ
ไส้กรอกหมู
ครับไส้กรอกหมูหม่ำเนื้อไส้กรอกหมู
เส้นละหกสิบบาทราคาเท่ากันเลยนะ
เส้นละหกสิบบาทนะครับราคาเท่ากันเลยครับ แล้วนี่ครับนี่ หลายอย่างครับมาอุดหนุนได้เปิดทุกวันครับ มาตรงนี้ก็เป็นคุณลุงขนมบ้าบิ่นนะครับคุณลุงรวย
ครับบ้าบิ่นบ้า
เห็นไหมทำร้อนร้อนร้อนๆเลย อันไหนไม่ร้อนบอกลุงได้
ไม่ร้อนไม่เอาตังค์
เออไม่ร้อนอย่าสั่งลุงบอก <laughs> มาอุดหนุนได้ครับ ร้านลุง มาตรงนี้ก็จะเป็น วุ้นกะทิสวัสดีครับน้องพีนสวัสดีครับโทรสั่งได้นะเบอร์โทรนี้ เป็นวุ้นกะทินะครับ
สั่งได้ค่ะ
มีหลายหน้านะครับมีเพราะวันนี้มีมีอะไรมีอะไรบ้างนะครับมีหน้า
มีลูกชิ้นลูกตาล
มี ลูกชิ้นลูกตาล
สลิมลูกชิ้นลูกตาลข้าวโพดอันนี้รวมมิตรทับทิมกรอบ
สลิมนะครับ สลิม ครับ
ลอดช่อง
ครับ
อันนี้ก็รวมมิตรข้าวโพดทับทิมกรอบ
ครับ
อ่าแล้วก็วุ้นมะพร้าวเด็ดสุดเลยวุ้นมะพร้าว
ครับ วุ้นมะพร้าวนี่เด็ดสุดนะครับ
ขายดีมากวุ้นมะพร้าว
เออนี่แล้วก็
เฉาก๊วยนมสดรวมมิตรนมสด
เฉาก๊วยนมสดแล้วก็รวมมิตรนมสดนะครับเปิดทุกวันนะครับโทรสั่งได้นะครับ ยี่สิบบาทเองนะครับมาอุดหนุนได้เลยอร่อยครับอร่อย มาตรงนี้มาแล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> กำลัง กำลังจะตีมันว่า
ขนมจีบนะครับ
ครับขนมจีบครับผม
สลัดโลด้วยยี่สิบสามสิบ
กิโลด้วยครับ
อ๋อสุกี้โลไม่ใช่สลัดโลพูดผิดสุกี้โลนะครับน้ำจิ้มพี่เขาก็มีขายนะครับแต่ต้องสั่งไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่น้ำจิ้มครับพี่เขาอร่อยนะครับเบอร์โทรนี้เบอร์โทรนี้เลยครับอร่อย มาอุดหนุนได้นะครับเปิดจนถึงสามทุ่มนะครับ
ปิดสุดท้ายเพื่อนเลยค่ะ
สุดท้ายเพื่อนเขาปิดไฟก็ยังอยู่นะครับ
ไม่มีอะไรกิน
<laughs> เดินเข้ามาเลยครับสุดท้าย สุดท้ายตรงข้าง เป็นห่วงลูกค้าข้างหลังก็จะเป็นประจิตนะครับเป็นผลไม้ ผลไม้สดนะครับก็อยู่กลางตลาดซอยที่สองครับเปิดตั้งแต่เที่ยงเหมือนกันครับจนถึงสองทุ่ม แตงโมมะละกอน่ากินมาก ตรงข้ามก็จะเป็น สวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้า อันนี้เป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกน้ำพริกตำนะครับตำแบบสั่งได้เลย มีเห็ดมีแมงดานะครับแล้วก็มีผักลวกนะครับผักลวก นี่ครับ มีเยอะมากมายนะครับอยู่ซอยที่สองครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเล้าๆอาหารอีสานเหมือนเดิมครับ ตอนนี้มี ลาบปลาดุก ลาบหอยนะครับลาบหมู
จีหอย
ครับลาบคั่วหมู น้ำตกนะครับแล้วก็มีแกงนะครับป้าเปิดทุกวันนะครับขายทุกวัน อร่อยได้ทุกวันครับมาที่นี่ตลาดครบวงจร ไม่ต้องกลัวไม่อร่อยครับ มาอุดหนุนได้นะครับ มาตรงนี้ท้ายคลิปก็จะเป็นร้านวาฟเฟิลนะครับมีแบบเป็นไส้กรอกสิบบาทนะครับ ไม้ใหญ่ๆเลยแล้วก็มีแบบเป็นแผ่นนะครับเป็น ข้าวโพดนะครับมะพร้าวข้าวโพดลูกเกดนะครับลูกเกดผลไม้รวม choc chip นะครับเปิดทุกวันบ่ายสองโมงมาจนถึงสองทุ่มนะครับมาอุดหนุนได้เลยนะครับสวัสดีครับ อันนี้ต้มยำนะครับต้มยำ ก็จะมีต้มยำขาหมูนะครับ ตักอ่าถุงละห้าสิบใช่ไหมครับห้าสิบนะครับต้มยำขาหมูอันนี้ต้มยำกระดูกหมูนะครับแล้วก็ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์เนี่ยซุปเปอร์น่ากินมากนะครับ ที่เขาเปิดทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรนะครับก็ฝากมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ